กูเออลีเจียงทาวเวอร์เอาดิเอาไอ้เรี่อกว่าแลมมาแมปใกล้ๆมาแล้วครับลีเจียงวันนี้ที่เรายังไม่ได้เห็นเลยไอ้เรี่งกูเห็นแมปแล้วกูท้อมากเลยว่าเอาแค่สี่ได้ไหมขอเทียมได้เนึงแค่สี่พอนี่ยพี่บัาชอบใครสุดพี่ชอบใครสุดพี่ชอบพีแซงครับหรอกเออขอแท็งหน่อยไอแม็กมันเป็นบอยแบนด์วงไหนป้าวะนั่นดิโบเจ็บปาผ้าไหวปะไหว กูทำให้เพื่อพวกมึงได้เสมอไอ้ย่าไอ้โซ่หายไปไหนบ้างเอาดีๆหน่ยบอกแชมป์ลีกก็แชมป์ดีก็หายไปแล้วไงกระเปลือการ์ดมันหายไปแล้วมันโดนโอทูตบมาเหี้ยเจ็ดแมบเต็มเจ็ดแมบเต็มไหมเฮ้ยขอสี่ไม่สี่อ๋อขอสี่ขอแค่สี่แมปขอแค่สี่แมปแค่นั้นพอยุคสมัยใหม่มันกำลังพัดมาถึงแล้วเว้ยมันไม่มีแล้ว ไอ้พวกนะี้มันเก่าไปแล้วไอ้ใจมึงบาปนะไอ้สัตว์ตอนแรกกูก็ไม่รู้ช่องแชทมันมาสอนกอว,วยเขาว่าขอสี่อ่ะช่องแชทมันมาสอน,วนอ,นนอนวยโอ้ยแล้วฮารดบเป็นควีนว่ะแชทโอ้ทูเป็นแรมว่ะเฮ้ยเก่งอะไรกันที่ไม่ไหวกับบาสักตัวจริงเ<ะ>ชียแฮมสเตอร์านาดูซิแฮมสเตอร์ไฟติ้ง เชี่ยมาแล้วว่ะชี้แล้วควีนเจอแรมครับผมนะบัตชันบัตชันฟาลาเฮ้ยมึงเซฟไบเพนแบบนี้เลยเหรอโอ้ทูโอ้เกยับเลยสัตว์โอ้เหมือนรู้เอาเฮียแมแต่เก้เฮียโบเปอร์เอาไปเหนื่อยเฮียฟิลเดอร์เก็บไปได้แต่โบเปอร์เก็บคือไปเหนื่อตอนนี้เป็นทีตอสี่จะหามีก็จะแตกครับผมหามีเรื่องหนึ่งมีใครฆ่าหามีได้ไหมลราแม็กเก็บไปก่อนไอ้เชี้ยคมเก้สัตว์ เด็กรุ่นใหม่มันสดกว่ามึงเข้าใจปะไอย้ย่าคอมมันหลากหลายกว่าเว้ยเชี่ยแม่งรู้ไอย้ย่ามันรู้กันเฉยเลยเชี่ยแล้วคอมเกมาไงเช็ดตึงๆเชี่ยวกมันต้องไปโดนขี้อะไรกันมาวะ แล้วฟันไปก่อนฟันหน้าหันไปก่อนหนึ่งทีแต่อียบบิดบอกว่าเอาไปก่อนหนึ่งเฮียลงไปเฮียเบอร์เบอร์แล้วลงไปอีกสองนะลงไปอีกสองฮีแท็กเอาไปอีกโอ้โหเฮ้ยมันง่ายไปหรือเปล่าวะเฮ้ยมันง่ายไปหรือเปล่าเฮ้ยนี่รอบชิงนะเว้ยเฮ้ยนี่รอบชิงเอาไอ้พวกเด็กน้อยเอาดีๆเด็กพวกเท่ามันไม่มีที่ยืนหรอก โอ้แม่งโดนแก้คอมเลยแฮมเตอร์แล้วก็จะมีมากครับผมช็อตนี้ฟิลเดอร์คือโดยจะมีมาชีว์ก็จะมีอนตีไอ้เฮียฮันบินไม่ได้เล่นนะตอเ่อร์ก็จะมีอนตีส่วนโอทูมีอนตีมาแล้วหนึ่งมีมาอันก่อนก็จะมีเสีนตีก็จะมีห้าติครับโอทูแลตัดสินใจเปิดบ้านมาก่อนแฮมเตอร์ช็อตนี้แล้วฝั่งโอทูต้องถอยเลยโอทูบอกว่าถอยพับครึ่งความเก่งของแรมนี่แม่งยืนได้ทั้งวันเช็ดมันยืนได้ทั้งวันนี่แหละความเก่งของแรมไอ้เอี้ย ไม่ได้วงบแล้วโบบีไปเก็บชิโยมาก่อนหนึ่งแล้วไม่ได้บีดมีบีดแต่ไม่ได้ใช้อุ้ยแล้วปูเปอร์ปูเปอร์ใจเย็นเย็นเฉียบปูเปอไอ้สัตว์และฮีแซงมาลงมาเงาเอาไปอีกสองเอาดิเอาดิมึงมาไม่ไรฮันบินฮันบินมึงเอาไม่ละเฉียวเฮ้ยมึงอัปตีเลยหรอฮันบินไอ้เหี้ยแล้วบีดไอ้สัแล้วบีดสวนมาดิเอา ที่ต่างคนต่างบีดเอาดิอ่ะต่างคนต่างบีดถอยมาเอก่อนดึงสวยสวยสวยอีกทีสต็อกเกอร์มีตีชิบหายเลยสต็อกเกอร์มีตีสัตว์สต็อกเกอร์มีตีเออสโลมมาเมื่อก่อนสลมมาเก่อนไอ้เหี้ยละบ้าเกมแล้วโบบียตีอยู่โบบียตีมาแล้วเห็นเขาอยู่ทางซ้ายสามตัวช็อตนี้สต็อกเกอร์เหลือตีเดียวเบดชุดนี้จะทำได้ไหมหรือจะไป็นร้อยต่อศูนย์เลยรอดูสต็อกเกอร์เบดสต็อกเกอร์เบดเบดยังเบดเบดยังยังสต็อกเกอร์มาแล้วครับผมเบด เบียดมาแล้วครับผมนงฟ้าแลบทั้งตั้งไว้ไปหนึ่งแต่โปเปอร์เอาโปบีไปก่อนหนึ่งโอ้โหมันมีเบียดแล้วไม่มีอะไรรับอ่ะดิโอทูไอสัตว์ชิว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 ให้มันไปๆๆไไให้มันไปไม่ได้ยากไม่ได้ยากไอ้เหี้ยเดี๋ยวเราเปลี่ยนคอมมาแก้มันต่อ,อเดี๋ยวฮีแทกเอาออกไปแต่เล่นต่อก,ก็ได้ฟาล่าไม่ได้แย่ยเท่าไหร่ไอ้ย่าไม่ไม่ได้แย่อ่าเอาฟาล่าออกไปเอโค เอามาแก้กินจีได้ด้วยอ่อันนี้กูดอันนี้กูพิกกูพิกแต่เก้าเแล้วนะทุกทีไอพวกเถ่าทั้งหลายเนี่ยแเราจอดนี้มีอีครับผมมีอีมีม่านมีทุกอย่างมีทุกอย่างเนี่ยแล้วปะแล้วอีมาแล้วเปิดม่านมาก่อนเลยบาเบลแล้วม่านสวนมาฝั่งนึงม่านขวาฝั่งมุมม่านซ้ายแล้วโบบีโปเปอร์เก็บโบบีไปก่อนโบไหนไม่รู้แล้วตอนนี้แต่โปเปอร์ล่างจัด บอลไฟเออร์แล้วแล้วปึ้มอีกหนึ่งตัวนี้แต่เก็บเชียร์ไม่ได้เด็กโผเปอร์เก็บไอซสองแล้วไฟนี้แต่พยายามดื้อดืดดึงอย่าดื้อดึงกันเยอะตายก็ตายไปเลยอย่าดื้อดึงกันเยอะโอ้โหไอ้ตว์เอ้ยเคล็ดลับมีนตีมันจะวนนติกันมาใหม่แล้วพวกแฮมเตอร์พวกหนูท่อมันจะวนนติกันมาใหม่แล้วโอ้ยปโผเพิ่มไปกินเหี้ยะไรมาน่ะ is ไอ้ยบบี้เดกเฮียเลมาเลยทับดูมันยิงไหม n อเฮียเกิดไปเฮียอะไรเฮียบีดเมตีโอทูตอนนี้มีบีทเรามีบีทไเฮียชิโอเจะมีบีทแต่เราใช้บีทเราโดดเล่นแน่ฮีแท่งต้องเปิดอติก่อนฮีแทงต้อตีก่อนเท่านั้น โอทูมีตีเยอะตอนนี้ไฟสุดท้ายแล้วเปิดตัดสินใจเปิดก่อนเลยปโปเปอร์โอ้โหปโปเปอร์ไม่เอาเลยตัดโอ้แล้วมีบีดมาแล้วฮีแทงเปิดตีมาได้อยู่แล้วเปิดควีนได้โอ้โหแล้วฮันบีนเอาไปอีกหนึ่งตอเกอร์โอ้โหจบเลยหรือเปล่าไฟนี้90เปอร์เซ็นต์แล้วพยายามจะโถมพยายามจะโถมแต่ไม่ไหวถ้าผ่อนไม่มีที่เท่าว่าใครจะตายเลยแล้วคัมแบ็กหรอเฮ้ยนี่มันจะคัมแบ็กอย่างนี้เลยหรอโอ้โหแล้วเป็น90 9คัมแบ็กมาแบบกินคลีนของแฮมเตอร์ เว้ยเอให้โปเปอร์เฮียเข้มไปไมไเควแม่งได้เพราะเปอร์เปอร์เลยสาสร์แม่งยิงยับหมาเลยเอ้ยโอ้เชียยิงแต่และช็อตคือแบบ เล้ย <Yeah. S 1> ลมแห่งสมัยใหม่ลมแห่งสมัยใหม่เหมือนกระพักโชนไหมเราเป็นบันชันเหมยวะอเฮียเอาบัชันมาถมตอ่อปะเฮียโอตูไม่มีไฮวิชั่นไงจริงเออให้พวกเถ่าไปก่อนให้พวกเถ่าไปก่อนอหอไอนมนหมเฮียเป็นการเถียงกูโปรเปอร์จะให้เธอบืเอเฮียโบบีของก๊อฟโดนไปเอาล้วครับผมแล้วแหล,แล,แล,ลมแหลมสโลว์ขวาแล้วช็อตนี้แหลมพยายามจะถมแหลมถมแล้วแหลมถมแหลมปล่อยแหลมถมและแหมชนแหลมไม่ฟังถึงเป็นไมล่าแล้วสุดท้ายก็แตะไปก่อนโง่เฮีย หายไปก่อนละหนึ่งอ๋อโดนขังโดนขังโดนขังหมดอย่างนี้หมดเอาขออนุญาตนะอะไรนะมันก็เล่นอยู่เป็นอยู่แค่ตัวเดียวหรือเปล่าอ่ะเฮียมันก็เล่นเป็นอยู่แค่ตัวเดียวนี่นีเซงเอาให้เสมอมา ที there, ่ไดรับเป็นมิลเลอร์คอมครับอีกฝั่งนึงเป็นไมล่าแต่อีกฝั่งนึงเป็นบัฟติสแต่โคเลตเซนจะมาแล้วโคเลตเซนมันมาก่อนแล้วแล้วโคเลตเซนมาสิที่โคตรสุดในเกมแล้วโปบีจะตายเฮียแม็กจะตายแล้วแม็กบอกว่าได้ตีแล้วกูสวนไอ้เฮียฮันไป60เปอร์เซ็นแล้วโปเปอร์ไปเก็บบิทมาได้แต่บาเบลไปเก็บสตาร์เกอร์คือมาเป็นสี่ต่อสี่ไอ้เฮียแม็กแม็กบอกแม็กยังอยู่แม็กบอกแม็กยังอยู่แม็กยังอยู่ไอ้เฮียไมล่าฮิลไมล่าฮิลสุดใจแล้วม่านมาเลยไม่ให้เข้าม่านมาจอดนี้แล้วมือนนกัม่านยิงคเหมือนกันแล้้วดเเอาไียตตงงคม่านทอี่ย เชียร์ลุยเซมาทำอะไรที่ผมไม่รู้แล้วโปเปอร์แตกก่อนโดนโปบีไอ้สัสเอาดิเอาแล้วบาเบ้ไปเก็บชิโยมาได้หล่อมๆครับช็อตนี้หล่อมๆเลยไอ้ไอเขาที่หน้าโอ้โหแม็กจะน็อกรอมันตีปุ๊บไอ้ฮันบีเอาแล้วเนี่ยจะน็อกรอมันตีเอาแล้วเนี่ยไงไอ้มันแบบเด็กก็เจ็บเกมจะกลัวอะไรเด็กก็เจ็บเกมเลยหรอบัตตี้คอแล้วจะแตกก่อนนะเนี่ย อย่าชิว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 กูบอกเลยชิวชิว,ชว,ชว,ชวแล้วมาโปรบีเมียนสีด้วยมีบีดลับไอสัตว์ตึงๆแล้วโปเปอร์ไปเป็นไอ้เนี้ยนี่แล้วเล่นสีไม่เก่งไปเล่นลิปเปอร์ขยำแล้วช็อตนี้ไปเล่นลิปเปอร์คือกาถมร้อยแล้วนะอู้ยเข่าหัวอุ้ยเข่าหัวเข่าหัวโปรบีบอกปารีสัตว์ เฮ้ยแล้วเหมยนตีมาเลยช็อตนี้เหมยนตีใส่ใครเหมยตีใส่แรมโอ้โหแล้วกระเพกช่วยแรมแต่ไม่ไหวครับผมฮันบินแตกยังไม่ได้ใช้แม็กก็มันจะมีสองตีฮันบินมีแค่ตีเดียวครับตอนนี้เชี่ยแม็กก็จะมีสองแล้วเอาแม็กมีสองแล้วฮันบินอนตีเดียวว่าไงครับฝั่งน้องหนูท่อทั้งหลาย แล้วม่านมาก่อนเลยฮีแซงช็อตน,นี้แล้วเขาบีดถ่วงเขาไม่สนใจม่านเขาบีดทะลุม่านมาเลยเขาบอกว่ามาดิน้องแล้วสตอรเกอร์ตีมาใส่แม็กแม็กน่าจะแตกไปเลยแม็กไม่น่ายืนไหวครับผมแล้วจ่ายตีกัไ็ไปแอมเตอร์จ่ายไปสามันตีรับส่วนโอทูจ่ายไปโอทูจ่ายด้วยเหรอไอ้สัสชิบหายแล้วเกาเกาอีกแล้วเกาเกามันหนาวหรือเปล่าเกาเกามันหนาวหรือแบบนี้แต่มมมไม่บีดถ่วงอยู่มาทันไหมพี่ว้ามาทันอยู่ครอบร้องรอบชิงเพิ่งเริ่มนะครับ ยืดจะกคาเบกแล้วเหรอวะยังยังยังแล้วช็อตนี้เหมยวอลข้างหลังตากตางบอแล้วเปิดมาไปก่อนหนึ่งแล้วบาเบลหายไปเลยเฮ้ยบาเบลมือไอ้นี่วะโอ้โหแล้วไม่มีเมนฮิวที่แตกหมดอย่างงี้หายหมดโอ้ห่านบินเอาไปสองที่เข้าใกล้แล้วเหรอมาเข้าใกล้แล้วเนี่ยแล้เปลี่ยนไปนมยแล้วผมการตางคนต่างกันแล้วมาบินเลอร์รอมแล้วตอนนี้ เชี่อมามีเล <mel od ic 00> sure ิศคอมแล้วกะโถมแล้วโถมสุดไม่มีใครวัดอันนี้คือวัดกันที่สกิลทีตะกิลเพลละแล้ววอไปเอ้ยไม่ใช่แล้ววอลแล้วสโลไปก่อนแล้วเสียโลเสียทุกอย่างแล้วฮีแทกเก็บโมเปอร์ไม่ได้ดิฟจัดลิเปอร์ช็อตนี้แล้วชิโยเก็บฮีแทกไม่ได้เป็นสี่สองสี่แล้วบีโถมมาโอทูโอทูบีโถมมาแล้วฟิลเดอร์แต่งไปก่อนแม็กเอาไปอีกหนึ่งตึงๆแบบนี้ตึงๆแล้ววอขึ้นมาครับเก็บพอยต์เข้าพอยต์ไปก่อนพับพับตูนกันดีๆีพับตูนกันดีๆแล้วปล่อยต่อย โอเคแล้วปล่อยปล่อยอีกปล่อยอีกแล้ววอลพยายามจะฆ่าเฮียโปเปอร์พยายามจะฆ่าเฮียแม็กแม็กก็ไม่มีติแล้วโปเปอร์มีติโดนโดนเล็งไอเฮียโปเปอร์โดนเล็งแม็กอัลติยูแม็กอัลติยูแล้วอัลติมาได้ได้ได้โอ้แล้วแม็กเก็บโปเปอร์ไม่ได้สวยอยู่เช็ดตึ้งตึงเฮ้ยลุยซ่โอ้โหลุยซ่ไม่ได้ปีนเดตานชิบหายเรื่องนี้เร่องนี้ชิบหายแล้วแล้วตอเกินติมาทุกคนแม็กใช้ติกระเบิดแล้วใช้ติกระเบื้องสู้หมดแล้วไอเฮียแม็กกำลังจะตายอยู่ให้แม็กใช้ติตี่เดซานไปเนี่ย ไอ้ยังไม่ชกันาตีมากไอ้สัตว์โอ้โหยแย่เลยไอ้สัตว์ชนตีแล้วไม่ชนะชิบหายแล้วแล้วฮีเซจะมีตีฮีเซเอาให้หน่อยลูกฮีเซเอาให้หน่อยจะมีโคจะมีสอนตีซับด้วย <c oughs> ไอ้ยานบินก็จะมีอิิเหมือนกันเยี่ยแล้วบาเบลมาแล้วครับมีโคเลเซนมีโคเลเซนคือตึงๆแล้วไล่ชิโอไปก่อนอิทธิไล่ชิโออิิไล่ทุกตัวกดทุกตัวช็อตนี้แล้วลุยโจ้ลื่นเหลือครึ่งหลอดแล้วฮานบินรับมาได้ฮานบินบอกว่าฮานบินจะมีอิิแล้วไอ้ยาฮีแซงฮีแซงสีทุกอย่างช็อตนี้ฮีแซงสีทุกอย่างโอ้โหแล้วฮานบินฮานบินฮานบินฮีแซงฮีแซงช็อตนี้เลยฮีแซงฮีแซงได้ๆๆยังๆ แล้ดาไดายกระบิดมาบอมบอมบอมด้ยดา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 ยมาไม่โดนใครเลยได้ไม er> ่โดนใครเลยไอ้เงี้จ่ายไปสอนตีแล้วโถไม่ตายด้วยแล้วโปบีไปเก็บหายบีมาก่อนหนึ่งเชียร์ยังไหวอยู่ยังไหวอยู่โอ้ทูช็อตนี้ชิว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 แล้วชิโยมีบีดแล้บีดตัวไปต้องโฟกัสฆ่าตัวหนึ่งตอนนี้แฮมเตอร์ต้องโฟกัสฆ่าหนึ่งตัวไอ้แล้วแม็กก็จะมีติไหวหรือเปล่าแฮมเตอร์ไหวหรือเปล่าแล้วฮันบีบีตัวมาเติมแล้วสตองเกอร์มีติแล้วโปบอตายไปก่อนหนึ่งแล้วแม็กเก็บฟิลเดอร์ไม่ได้เอา ไอยียลาติไม่ตายครับมันติไม่โดนใครเลยแล้วแม็กเก็บไปสองแม็กเก็บไปสามแม็ก็จะเก็บตัวที่สี่แม็กเก็บสี่ไฟเดียวเดียวอะว่ายังไงล่ะเขาบอกแล้วว่านี่มันยุคสมัยใหม่แล้วไหมเฮ้ยอะมันยุคสมัยใหม่แล้วไอ้สัส สองบีทหนึ่งมินไอ้บาสกูเห็นแล้วเพื่อนหนาวหนาร้อนๆกันอยู่นะไอ้พวกแฮมเตอร์อะไอ้เฮียนี่เดี๋รอบชิงไม่เหมือนแอลนี่เดี๋ยวว่ารอบชิงไอ้สักเลยหลายเกมจะกลัวอะไรพวกหนูซ้อกูเครื่องช้าพวกหนูซ้อกูเครื่องช้าถ้าคอมมันมีเลิกเงี้ยมึงโดนโอทูแดกแน่เมื่อก่อนเท่าไหร่บาทสี่สามมีให้เห็นแมประคืนชั่วโมงแบบที่กูบอก ไอ้ยี่แแบบเรึ่งชั่วโมงแน่ๆล่ะแบบนี้หรือแมบยิงไงไอบาสไม่นานหรอกเจอแมบยิงกูมีฮีแซงกูมีโพเพ็ดอยู่นะอย่าลืมโอ้แล้วบอบีกลับไปเปลี่ยนคอมเลยไอ้สตร์เฮ้ยกลับไปเปลี่ยนคอมเลยแม่งไม่มีเลยไอ้สตร์ดูดิมันกลับไปเปลี่ยนคอมไมใช่เห็นปะไอ้ยี่แล้วเป็นซิมครับซิมซิกมาเหมยเอาดิอ่ะซิมซิกมาเหมยลุยโจ๊บไอ้เหี้ย สิบสาอูเมตาเหรอใช่ใช่ใช่สิบสาอูเมตาแต่มันเอามันเอาไอ้้เหียอะไรออกว่ามันเอาบัชนออกพราะบัชนโดนเนื้อแล้วเปลี่ยนเป็นเหมยแทนครับแล้วตอนนี้สตอเกอร์เสียชีวิตไปแล้วทุกคนเห็นแล้วโถมเลยทันทีไอ้เหี้ยฮงเห็นว่ามึงเสียชีวิตไปแล้วโถมเลยทันทีครับตันมาแต่คนตัดตันเสียคนเสร็จแล้วในฝั่งหนึ่งฮันบินกำลังจะตายฮันบินฮันบินจะตายเอาแล้ได้ทุกอย่างตอนนี้ได้ทุกอย่างแล้วฟิลเดอร์ไปเก็บชิวโมได้เอาแล้วโปบีตกเอาเอาเฮ้ยทำอะไรกันเอา แม่งทีพีไปทางขวาแล้วเพื่อนเดินไปตกสองตัวไอ้ยียคือมันทีพีไปทางขวามันตกไปสองตัวไอ้เฮียทีแต้มันทีพีเฮียอะไรตัวนั้นไรสั์อุ้ยระบบเพิร์แม่งหมาอีกแล้วไอ้ียแล้วชิโยก็บไม่ได้โอ้เฮียโปเพอร์มึงเลือกพิกออฟดีสัต์ อย่างนี้ตองไมเปลี่ยนละครับเย้ยี่แสบมันเป็นเปทีพีตรงนั้นะดิพังเลยสาทุาะได้ทุกอย่างแล้ว เฉอแล้วแฮมเตอร์ลากขึ้นมาทีพีข้างบนแล้วโบเปอร์เอาอีกแล้วโอ้โหแต่ไม่เป็นไรแท็กแทคกคือมาที่ฟิวดเดอร์มาได้แต่โคต่าเสียบัาที่ไปก่อนไอ้ยังโบเปอร์พอได้แล้วล่ะฮันดี้ไปเก็บผีแตกมาได้ช็อตนี้ชี่ยโบเปอร์มึงเลิ่อพลิกออฟดิแล้วแม็กเก็บโบเปอร์ไม่ได้สวยมากแม็กมึงไม่ทำล้วใครจะทำแม็กยูซอนเหลือหนึ่งแม็กเออยกแม็กเลยไอตว์เอ้าโอ้โหยกอะไรแต่ไม่รู้โบพีบอกไม่เป็นไรแต่ฮันดี้แตกแล้วได้พอย n t ไปครับผมโอ้ยแล้วแดกไหมโอ้โหไม่ได้แดกเหรอโอ้โหแม็กไม่ได้แดกไอ้สัตว์โอ้ พี่มาไม่ทันแต่ฮีแตงได้เก็บฟิลด์ไปอีกหนึ่งรอบเอาดิเอาเฮ้ยแล้วฮีแตงฮีแสงบบอกว่์เควงอยู่ยังโนอยู่แล้วโปบีเก็บไปเฮ้ยสต่อกเข้าไปได้เอาดิเชีย่ยล้มหล่อมครับน้องชอนนี้แล้วโปบีเมียติโปบีเมียต,ติจะรอข้างนอกหรือรอข้างในนะเข้า p อยไปก่อนแม็กบอกว่ากูขอเข้าพอย n t ก่อนเพื่อนทำอะไรทำ มาบ้างางันนี้สิ่ะทำอะไรทำไปเลยเเพวกมึงอ่ะโอท้ทูมีใครมีใครเล่นโลกบ้างปะ,ปะมีอยู่มีมีให้เห็นอยู่ตอนนี้นแล้วฮันบินฮันบินจะยกใครแล้วโปเปืร์เม้งเอาอีกเลยตัดโอ้แล้วฮันบินยกโอ้โปเปืร์พอแล้ว โอ้โหโบเปอร์ไม่เอาหมดแน่กูบอกเลยชตอเนี้โบเปอร์เฮ้ยไม่บอกตีมือดีวะมีใครเล่นเล่นลีกเล่นลีกก็เกือบเกือบทั้งทีมนะโอตัวไอ่บาสไม่ประโยชน์บอกรักแบบไม่บอกรักไหมบาสไม่ประโยชน์บอกรักแบบไม่บอกรักไหมตอนนี้คิดอะไรไม่ออกเลยวันนี้ไอ้โปเปอร์มันไม่ได้เว้ยไอ้เแคยมันยิงเยอะไปเว้ยโปเปอร์อะเอามาออกเลยบาสไอ้เจ้าทีพ่อนทษทีโทษที อยอะไรเไี้แม็กไอ้แม็กโดนไอ้แม็กโดนช็อตนี้หนีก่อนหนีก่อนถอยมาก่อนไหลฮีแซงบอกว่าตีมาเลยแล้วกันไหลฮีแซงอตีมาเลยแล้วกันแล้วม่านม่านอะไรไม่รู้ม่านอะไรไม่รู้ไอ้ฮีแซงจี้จัดไอ้ฮีแซงจี้เยอะมากรับได้พอยนะอย่างเงี้ยอย่างงี้พวกกูได้พอยนะแล้วสวยแล้วปัดพอยทันไหมเฮ้ยไรโบบี้ไปทำอะไรตรงนู้นคนเดียวอ่ะโอ้แล้วเราไปไฟนี้ไม่ทันแล้วน่ะโอ้ยรับแต่สีใจถูกผมตัดสินใจเอาจะพอยเฮ้ยตัดสินใจได้สวยตัดสินใจดีช่างหัวพอยไปเลย เออเล่นไฟสุดท oh, ้ายชิวๆเอาไฟสุดท้ายพอเออปล่อยไปเลยดีแล้วดีแล้วเคียร์ชิโยไม่บีดโถมนี่ไม่บีดโถมจริงเออไล่เซ็งไม่ได้เข้าบอยไม่ได้เข้าทีพีไอ้เย่ยโปเปอร์ไม่ใหม่อีกแล้วโอ้หายหมดไอสัตว์ยุกสบายใหม่กูแค่นาฟตีทิ้งนะไอ้เย่ยมือเย่ยโปเปอร์ลาบิเมียติบิเมียติลาบีดลงไหมบีดลงอยู่บีดลงอยู่แล้วฮันบินเลืองเหลือครึ่งหลอดฮันบินเลืองเหลือครึ่งหลอดแพร่จะยื้ออยู่ครับช็อตนี้ เราพยายามหนีหนีมาก่อนโปบีมียตีโปบียตีแต่ใครไม่รู้โปบียตีโอ้ยเฮียโปบียแล้วแต่บิดไม่เก็บโมเปอร์มาได้สวยมากบิดแล้วม่านชอนี้ม่านระยิบคอยมาแล้วยิบคอยแล้วฮิตแต่ไม่เก็บฟิลเดอร์มาแล้วบิดเก็บพันบิดไม่ได้มาดีไอพวกหนูน้อยก็โดนหนูท่ออะไรนะอะไรนะไอ้เฮียพิกแล้วพิกอีกไอ้ฝาก ไอ้เหี้ยเวลาไฟนัวๆมันจะสู้เด็กๆได้ยังไงวะใช่ไหมไม่ยอมมันจริงๆี่เยลีแต่เมียติโบบี้เมีติไอ้เหี้ยทิกมาฮันบีมีฟิลเดอร์มีโปเปอร์จะมีเแค่โปรเปอร์น้ำขับจัดเฮ้ยแล้วตีข้างหลังเซอร์ไพรส์ชอตนี้เซอร์ไพรส์ลูโซเอาลูโซให้ตายเอาลูโซให้ตายลูโซไม่ตายโอ้โหอันติไม่ซอนติไม่ได้ช่วยอะไรไฟนี้เลยโอ้ โอ้โหตัดสินใจดีนะแต่แบบไอ้เหียพาดไอ้เฮาสโอ้โหไอ้เหียโปเปอร์ถ้าไม่ได้โปเปอร์นะมึง